อ้าว ถ่ายแล้ว สบายดีพี่น้อง สบายดีพ่อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาว geum chaysavang คือเก่าคือเดิมพี่น้อง บ่ได้เจอกันแต่โดนแล้ว คิดฮอดคิดถึง FC คือเก่าพี่น้อง แต่ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะพี่น้อง เพราะสาว geum กะคาขายเครื่องออนไลน์แน่ แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะ เป็นแอดมินตอบข้อความขายกาแฟเอง ก็เลยแบบบ่ได้มาลงคลิป แต่กะคิดฮอด FC คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย กับมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะพี่น้อง แบบมื้อนี้มามุกเนาะ มามุกแล้วก็สิมาต่อยาให้น้องเต้า น้องมะนาวเนาะพี่น้อง ก็คือพี่น้องเห็นในคลิปตู้ซิดแหละ สาว geum กะ แต่ที่แรกอะตู้ซิดลาวสิมาต่อเอง แต่ว่ากะ ลาวก็ยากเนาะพี่น้อง ลาวก็ยากน้องโมนี่ ก็แบบว่ากับสีข้าวสีน้ำอยู่เฮือนแน่ ก็เลยบ่ได้มาเอง ก็เลยให้สาว geum ต่อให้ สาว geum ก็บ่ว่าแน่เนาะ ก็ต่อให้เพิ่น ในฐานะที่ว่าเป็นมนุษย์นำกันก็อีตนเลยพี่น้อง เพราะว่าน้องมะนาวกะกินยามากะบ่ฮอด 2 ปีเนาะ คือคุณหมอเพิ่นก็บอกให้ฮู้อยู่แล้วว่า ต้องกินยาประมาณ 2 ปีจั่งสิยาได้ เพราะว่าเกี่ยวกับโรคจิตเวชเนี่ยมันต้องใช้เวลากินยา 2 ปีเพิ่นว่า ถ้ายาก่อนก็ย้านโรคกำเริบกลับคืนมาคือเก่าเนาะ น้องมะนาวลาวฮู้ความเด้อพี่น้อง ลาวย้านแบบว่า ลาวย้านว่าลาวหันพยาธิลาวคืน ลาวบอก <laughs> มาบอกยายสอนว่าอยากกินยาแต่บ่มีเงิน ลาวว่าย้านพยาธิคืน <coughs> FC อันฝากเงินมาให้กะเอาไปจ้างไถนา เอาไปจ้างเฮ็ดนาเบิดแล้วว่าซั่น ก็เลยมาหา บ่ได้มาหาดอก คือเอาแรกๆก็เอาหมากตาลมาให้ แล้วก็ยายสอนก็เลยเอากับข้าวให้เพิ่น เอากับข้าวให้กับน้ำให้เพิ่น ก็ดีใจเนาะ ก็คือคนที่มีปัญหาจิตเวชก็คือพี่น้องฮู้แหละ พอมาได้มื้อหนึ่งแล้ว มื้อสองก็เที่ยวมา เที่ยวมาอีก มื้อสาม มื้อสี่ ข้าว่านางได้อาหารได้แนวกิน นางก็เที่ยวมาหั้นนะพี่น้อง จะเป็นแบบนั้น ก็เลยแบบก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ทำบุญช่วยเหลือกันไป แต่ลาวก็มีจิตใจดีเด้น้องมะนาวค่ะ แบบลาวได้กับข้าวกับน้ำ ลาวก็อยากมาเอามาแลก เอามาแบ่งอะนะ แต่ว่าบางเทื่อลาวก็บ่ฮู้ว่าลาวสิเอาหยังมาแลก แต่ลาวก็เป็นคนที่ว่าฮู้คุณอยู่เด้พี่น้อง แบบว่า ได้เห็ดเนาะ สิเอาเห็ดมาขายยายสอนนะ มีแม่ค้าถามซื้อข้างทางก็ย่างไกลมาแบบว่า ข้อยบ่ขาย ข้อยสิเอาไปขายสาวสอนหยังซี้ เพิ่นก็ว่านะ แบบลาวเป็นคนที่ว่าลาวก็ยังแบบนึกถึงอะ นึกถึงคนที่ว่าเคยช่วยเหลือลาว นึกถึงเฮือนสาว geum สาว geum ก็บ่ค่อยได้เข้าไปถ่ายคลิปลาว คือพี่น้องฮู้แหละว่าเฮาก็คาเวียก เฮาเป็นแม่ค้าเนาะ เป็นแม่ค้าเต็มเวลา ก็บ่ได้เป็นยูทูบคือแต่กี้แล้ว ก็บ่ได้เข้าไปถ่าย ก็มีแต่อัปเดตตามที่ FC เห็นในคลิปตู้ซิด ตู้ซิดก็ปรึกษาสาว geum ว่าไปต่อให้ลาวแน่ เท่าไรต่อยาแพงบ่ ก็เลยบอกว่าน้องมะนาวนี่น่าสิตัดยาออกได้เป็นบางส่วน เพราะว่าลาวดีขึ้นแล้ว ก็บอกหมอว่าลาวบ่ได้กระวนกระวาย นอนได้ปกติ หมอก็สิเปลี่ยนยาให้ลาว ก็สิลดลงจากหลายๆ หลายๆ อย่าง ก็สิเหลือแต่ อาจจะเหลือแต่ยาฉีดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้ก็คุยกันกับตู้ซิดว่าเพิ่นก็ให้สาวกึมต่อยามาให้ว่ามาแล้วก็สิเอาเงินให้ดอกเพิ่นว่าเพราะว่าแม่เพิ่นเนาะเว้ากับลูกชายเพิ่นว่าอีต้นอีต้นแม่สาวกึมนี่แหละว่า ต้นน้องมะนาวซื้อให้ซะต่อให้ซะ เออ ต่อให้ซะนั่นนี่ก็เลยแบบเป็นคนนางที่เป็นนางมะนาวเป็นคนที่ฮู้บุญคุณคนอยู่ แต่บางเทื่อนางก็บ่ฮู้ว่านางสิเอาหยังมาแลกมาให้เฮาเพราะว่านางก็บ่มีเนาะนางก็ครอบครัวก็ทุกข์ยากคือฮู้หั้นแหละพี่น้องเฮือนซานก็บ่ได้มีอีสังคือ FC เห็นนั่นแหละ <coughs> ล่าสุดเห็นตุสิทธิ์ไปถ่ายเฮือนคือว่าเฮือนเราเพิ่นแฮงเซกว่าเก่า ก็บ่ได้เข้าไปหาเราโดนแล้ว คือติดตามเราอยู่ห่างๆคือเฮาก็ฮู้ว่าเฮาช่วยเหลือเรามา จนถึงขนาดที่ว่าใส่โซ่แล้วก็ปลดโซ่แล้วก็ดีขึ้นหลายเนาะก็ให้เราไปใช้ชีวิตเราตามปกติหาอยู่หากิน ก็คือว่าคือพี่น้องเห็นเนาะก็คือน้องมะนาวนี่ก็ <coughs> มีพี่น้องเป็นยูทูบเบอร์บุญสายดังยูทูบเบอร์สายบุญคนดังเนาะแล้วเขาก็สามารถที่จะซอยได้นะถ้าเขาอยากซอยนะพี่น้องก็เลยแบบว่าผู้ใหญ่ให้สาวกึมก็ติดตามเบิ่งตลอดได้ว่า เออเขาคือบ่มาเข้ามาซอยกันอย่างนั้นนี่ก็เพิ่นก็เลยแบบว่าเพิ่นเคยต่อยาเคยซอยเหลือน้องเพิ่นกัน เพิ่นก็ออกเพราะว่าเพิ่นก็เห็นว่า เขามีพี่น้องอยู่แล้วความหมายหั้นนะเพิ่นก็เลยแบบห่างออกไป ให้พี่น้องเขาซอยกันเพิ่นก็บอกว่าจังซี่หลังจากที่ดีขึ้นหลายแล้ว ก็เลยแบบเฮาก็ซอยสำนั้นเนาะแต่พอตอนหลังนาก็เห็นเราแบบ เราก็จมว่ายาเรายาเราเป็นอีกเราอยากกินยาเราอะก็เห็นอะไรอีต้นแบบยาเรากลับมาใส่โสยคือเก่าเพราะว่าก่อนนางสิดีขึ้นมาหลายสิ่งนางก็หักษาหลายคนผู้ใหญ่ใจดีเขาหลายคนเบิดเงินเป็นระดับแสนเนาะต่อยากินยาดูแลรักษาตัวเองปรับจูนสภาพแวดล้อมมาอยู่มุกดาหารนี่ก็เดือนหนึ่งมาอยู่บ้านแม่จีน่านี่สกุมพามาหามารักษามาอยู่แบบ อยู่บ่อยู่ในสถานที่แวดล้อมเก่าๆมาเปลี่ยนแบบทัศนคติความคิดเราเนาะ mindset เราที่ว่าเราเคยปลูกฝังใส่โสเคยแบบแม่เราเคยใส่ความรุนแรงหยังบ่เราก็บ่ฮู้เนาะแล้วก็หลายอย่างอะไรพี่น้องแบบถึงใส่โสก็บ่ติดดอกแล้วก็เนาะป่วยแต่ว่า เพื่อสิกลับมาเฮาจุดที่เป็นคนปกติได้ก็ถือว่าใช้เวลาใช้เงินแล้วก็ใช้ความพยายามหลายอย่างของหลายๆคนที่เขามาช่วยเหลือแล้วเนาะเพราะฉะนั้นทุกสิทธิ์ก็มองว่าบ่อยากให้กลับไปอยู่จุดเก่าอีกกระเทินซอยแล้วแล้วก็ซอยให้มาอยู่จุดนี้หากินหาอยู่ได้ปกติ และก็บ่อยากให้เราไปเป็นแบบเก่าช่วยเหลือเราย้อนความสงสารเพื่อนมนุษย์นำกันอีหลีก็บ่ได้มองนำหยังเพราะว่าเงินส่วนที่สาวกึมสิไปต่อยาเป็นเงินแม่สาวกึมเองแล้วก็แจ้ง FC ฮู้อะไรสาวกึมเองก็คิดฮอด FC ทุกคนเนาะที่เคยฮักเคยแพงสาวกึมตลอดมา แต่สาวกึมก็ให้หน้าให้ตาเพราะว่าสาวกึมค้าขายช่วงนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดเนาะบ่ค่อยได้อัปเดตตัวเอง เพราะว่าขายกาแฟออนไลน์เมื่อยพี่น้องเก็บกำไรได้5 บาท10 บาทก็เอาเนาะเพราะมันเป็นงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแหละค่ะบ่ถือคนด่าบ่ถือคนด่าคนปล่อย คนดูถูกเสียดสีเหยียดหยามนะมันหับบ่ได้บางเทื่อการที่สาวกึมเคยไปถ่ายคลิปนี่เคยเขาด่าเด้ขอทานออนไลน์นั่นนี่ด่าหลายอย่างหลายแนวครับสาวกึมนะครับบ่ได้พี่น้องสาวกึมเป็นคนที่คิดหลายเนาะเป็นคน ย่ำคิดย่ำทำ ก็เลยแบบบ่อยากไปอะหยัง บ่อยากไปอ่านคอมเมนต์ลบๆ แล้วก็มาเฮ็ดสิ่งที่เฮาถนัดเป็นแม่ค้าดีกว่า แล้วก็สบายใจ แล้วก็สิบอกว่าตอนนี้เนาะ สาวกึมแม่คิดว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่ซั่นซะ <laughs> สาวกึมเป็นคนที่แบบว่า ถ้าการช่วยเหลือคนก็ดีบ่ดี แต่ว่ามันบ่แม่นหน้าที่เฮาโดยเฉพาะ บ่แม่นว่าเฮาสิไปซ่อยคนเบิดประเทศ มันเป็นไปบ่ได้พี่น้อง คือบางอย่างมันก็มีเป็นดาบสองคมพี่น้องเอ้ย บางเทื่อกลับมาด่าตัวเอง กลับมาเว้าใส่เจ้าของ แล้วก็ถ้าเฮาเป็นคนที่ฮับบ่ได้ในคอมเมนต์ เฮาสิฮับบ่ได้ทันทีเลย สาวกึมเป็นสายแม่ค้ามาก่อนเนาะ ก่อนที่จะมาอยู่จุดนี้ มีรถ มีเฮือน มีซาน มีดิน มีดอน ก็คือจากการค้าขายของเฮา เฮาบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์แต่แรกๆ อยู่แล้ว มันก็เลยมองว่าเฮาฮับบ่ได้กับการที่คนมาด่าเฮา เลยแบบถอยดีกว่า มาค้าขายคือเก่าดีกว่าแหละ กะถามว่าไปถ่ายคลิปก็ไปบ่ คันมีผู้ใหญ่ใจดีให้เอาไปซ่อยก็ไป ผู้ใหญ่บ่ได้บอกก็บ่ได้ไป คือจั่งเอื้อยสาลา สาวกึมดูแลสาวบัวก็ดูแลอยู่ ก็ดูแลสาวบัวอยู่ แต่ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปเต็มเวลาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มีรายได้เป็นหลักเป็นกอบเป็นกำจากยูทูบ บ่ได้มีพี่น้องเอ้ย แล้วสาวกึมก็เป็นสายแม่ค้า พี่น้องแม่ค้า นี่ก็รอถ่ากาแฟอยู่พี่น้อง สั่งกาแฟผักคลอโรฟิลล์ไป 200,000 บาทพี่น้องเอ้ย ขายนำก็บ่ทัน สั่งมาน่ะ ส่งมาก็บ่ทัน ขายเบิดเกลี้ยง เบิดเกลี้ยง แบบมันขายดีพี่น้อง แบบถ้าสิเว้าอะไรกันเนาะ อาจจะเป็นบุญที่เฮาสร้างมาด้วยความจริงใจ เฮาบ่ได้ไปหวังตัวตนหลอกลวงไผ กลับมาเฮ็ดธุรกิจค้าขายเจ้าของก็เลยแบบปังพี่น้อง มื้อนี้ก็สวยๆ หน่อยหนึ่งเนาะ แบบว่าหากะถอดชุดยูนิฟอร์มออก ฟอร์มสาวลาว ใส่ชุด ใส่ผ้าถุง ใส่เสื้อมาอย่างดี ถ่ายคลิป เฮ็ดคอนเทนต์ ถ่ายคลิปเองทุกอย่าง บ่ไปจ้างไผเนาะ คลิปหนึ่ง 2-3 พันได้ไปจ้างเขาเฮ็ดคอนเทนต์ เฮ็ดคลิปก็ได้ ถ้าเอาคลิปดารามายิงแอดได้บ่ได้ แต่ว่ายิงแอดบ่ติด แอดแพง ก็เลยสร้างคลิปเฮ็ดคอนเทนต์เองนะ <coughs> สร้างคลิปเฮ็ดกาแฟนะพี่น้อง คลิปกาแฟเฮ็ดเอง แล้วก็สร้างเอง แล้วก็จะมายิงโฆษณาเอง แบบว่าปังๆ คลิปติดง่าย แล่นจิ้วจิ้ว กาแฟร้อย ขายเดือนละ ความจำเต็มพี่น้อง เว้าไปเว้ามาตัดบ่ฮู้เมื่อ บ่ได้เบิ่งเลย มันไปเว้าคนเดียว โอ้ คือหลาย มื้อนี้วันจันทร์เนาะพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์ วันจันทร์มื้อนี้ก็หมอบ่เข้า หมอจิตเวชเคยเข้าวันจันทร์ ก็ย้ายไปเป็นวันอังคาร วันพุธ เพราะฉะนั้นสาวกึมก็เลยบ่ได้เมือ มื้อนี้ก็เลยแบบถ้ามื้ออื่นต่อยาให้ลาว แล้วก็จั่งสิเมือ แล้วก็เฮ็ดเวียกแน่เนาะพี่น้อง สาวกึมก็ <coughs> มีประกันอยู่ในประเทศไทยนะพี่น้อง เฮ็ดกรมธรรม์หาย ก็เลยแบบต้องไปแจ้งหายอยู่สถานีตำรวจ เพราะว่าถ้าเป็นหยังมาคือเฮาใช้กรมธรรม์เนี่ยนะพี่น้อง ก็แบบสิยากหั้นนะ ก็เลยสิไปแจ้งความหายไว้ดีกว่า ก็เลยมื้อนี้ก็อยู่มุกดาหารเบิดมื้อ แล้วก็บ่ได้ไปไส แล้วก็เฮ็ดกับพี่จีน่า ถ่ายคลิป ถ่ายคอนเทนต์ มื้อนี้ก็หน้าตาสวยหน่อยหนึ่งพี่น้อง หากะถอดยูนิฟอร์มออกพี่น้อง ฟอร์มชุดสาวลาว เฮ็ดคอนเทนต์เอง ถ่ายเอง เฮ็ดคลิปเอง เพราะว่าคันเฮาเอาคลิปเขามายิงมันบ่ติดเนาะพี่น้อง แล้วก็ถ่ายคลิปเอง แล้วก็เฮ็ดโฆษณาเองกับพี่จีน่า ยิงแอดโฆษณาขายเครื่องเองหั้นแหละพี่น้อง ก็ยาก เฮ็ดไปเบิดพี่น้อง บ่ได้จ้างไผ ก็กำไรก็เหลือ เฮาก็เป็นของเฮาเองเนาะพี่น้อง มันกำไรบ่หลายพี่น้อง ค้าขายคุมื้อนี้เก็บ 5 เก็บ 10 บ่เป็นหนี้ แล้วก็อยู่ได้แบบบ่เป็นหนี้ แล้วก็อยู่ได้แบบว่า ຄ້າຂາຍແບບພໍໄດ້ກິນແລ້ວຖືວ່າດີແລ້ວ ໂຊກດີແລ້ວ ບໍ່ເປັນໜີ້ເປັນສິນນະພີ່ນ້ອງ. ກໍຢູ່ໄປເຮັດໄປເນາະ ມັນກໍບໍ່ຄືແຕ່ກີ້ ຄ້າຂາຍມັນເສດຖະກິດບໍ່ດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍມື້ນີ້ກໍຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈສາວກຶ້ມເດີພີ່ນ້ອງ. ກໍມື້ອື່ນກໍຊິຖ້າເອົາຢາໃຫ້ນາງເຕົ້າ ແລ້ວກໍຈັ່ງຊິໄດ້ເມືອມື້ອື່ນແຫຼະ. ນ້ອງມະນາວ ນ້ອງມະນາວ ແລ້ວຊິຂ້າມເມືອລາວມື້ອື່ນ ຖ້າເອົາເຄື່ອງແດ່ ຖ້າເອົາກາແຟແດ່ ສັ່ງກາແຟມາ 100 ລັງ ຍັງບໍ່ຮອດຢູ່. ມັດຈຳເງິນໂຮງງານຕັ້ງແຕ່ 2 ອາທິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂາຍດີດີ ແຕ່ກຳໄລມັນກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ ມັນກໍຊິແບບວ່າເງິນມັນກໍຊິເພີ່ມຂຶ້ນ ເພີ່ມຂຶ້ນ ມັນຢູ່ໃນ COD ເງິນຕີກັບນະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍບວກລົບຄູນຫານ ຄ່າແອັດເດືອນໜຶ່ງກໍເປັນໝື່ນ ຄ່າຍິງແອັດໂຄສະນານະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືແບບວ່າ ຖາມວ່າເຮັດໄດ້ບໍ່ ກໍໄດ້ ກໍເຮັດເລື້ອຍໆ ດີກວ່າບໍ່ມີແນວເຮັດ ດີກວ່າຢູ່ຊື່ໆນະພີ່ນ້ອງ. ມັນຊ່ວງນີ້ເສດຖະກິດບໍ່ດີ ຈັກຊິເຮັດອີ່ຫຍັງ ຄ້າຂາຍຫຍັງກັບຄ້າຂາຍອອນລາຍຖະໜັດກວ່າ. ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍຄລິບ ບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍຄລິບຄືແຕ່ກີ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍຄິດຮອດ FC ຄືເກົ່າເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄິດຮອດ FC ຄືເກົ່າ. ມີ FC ມາໂທມາຫາກະບໍ່ຮູ້ແມ່ນໃຜເນາະ ລົມກັນພໍເຖິງກະວາງກ່ອນ ເພາະວ່າເພິ່ນ ສາວກຶ້ມບໍ່ຮູ້ແມ່ນເພິ່ນ ວ່າເພິ່ນເປັນໃຜເນາະ. ຂໍໂທດທີ່ສາວກຶ້ມວາງສາຍ ເພາະວ່າເຮົາລົມກັບເພິ່ນ ເພິ່ນໂທມາທາງເບີລາວຫັ້ນນະ <coughs> ກໍບອກຢູ່ວ່າໃຫ້ໂທເຂົ້າມາລາຍເດີວ່າ ຢ້ານເຈົ້າເບິດເງິນນາທີໜຶ່ງ 20 ບາດ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພິ່ນວ່າຂ້ອຍໂທໄດ້ ເພິ່ນວ່າ. ແຕ່ຄຸຍໄປຄຸຍມາວ່າສາວກຶ້ມລ້າງລົດຢູ່ ມັນຕັດສາຍ ກໍເລີຍວາງໄປ ໄດ້ຂໍໂທດຂໍອະໄພ FC ຫຼາຍໆເນາະ. ສາວກຶ້ມບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈວາງເດີ ແຕ່ວ່າມັນສາຍມັນຫຼຸດເນາະ ກໍຄືມີຫຍັງກໍທັກເຂົ້າມາລາຍເດີ ບໍ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຂີ້ຄຸຍອັນນີ້ຫັ້ນ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ນໃຜໂທມາ ກໍຈັກຊິເວົ້າກັບໃຜຫັ້ນນະ ບໍ່ຮູ້ເວົ້າກັບໃຜກໍເລີຍວາງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍແບບວ່າຢ້ານຄໍເຊັນເຕີຫຍັງແດ່ ກໍເລີຍວາງໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກະຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມາອັບເດດ. ກະສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນ ຄິດຮອດຄິດເຖິງ FC ຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງ. ເຖິງຊິບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ ກໍຄິດຮອດກັນຄືເກົ່າເນາະ. ອາດຊິບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບດົນເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຈັກຊິຖ່າຍຫຍັງເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກໍຄ້າຂາຍ ແລ້ວກໍຈົນບໍ່ຮູ້ຈັກຊິເວົ້າຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍຄລິບທຸກມື້ ແລ້ວກໍລືມ ເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງຄືແຕ່ກີ້ແລ້ວ ເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງຄືແຕ່ກີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຍັງຄິດຮອດທຸກຄົນຄືເກົ່າ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທຸກຄົນ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວກຶ້ມຄືເກົ່າຄືເດີມເດີ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ ໄປກ່ອນທຸກຄົນ ສະບາຍດີ ໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ ໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.